โอ้ให้หาปลายังโล
ให้แล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล โอเค ได้ยินแหละ จะได้ยินเสียงลมสักนิดหนึ่งเพราะผมเปิดพัดลม นะปิดกว่า โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรดี
เราก็เดินมาประมาณน่าจะชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะก็ไม่พบอะไรเลย
อ๋อ ใช่สิ
เราเคยเจอ
วันนี้เราก็จะมา แนะนำ เซิร์ฟอะไรสักหน่อย
หาให้เจอนะ
ที่พี่ผม
จะไม่เจอสิ่งที่ต้องการ
แนะนำมา
เจออะไรดีๆอย่างอื่นก็ได้
นี่เป็นครั้งแรกที่ใส่หูฟังแล้วก็พูด
นี่ครับก็จะมีร่องรอยนะครับการใช้บริการนี่รอยเล็บอะไร
มายังเนาะ
อ๋อ
มายังนี่
รอยรอบแปลกๆ
รอนานแล้ว
มันก็คือจะเป็น คล้ายๆกันครับก็จะเป็นรอยเล็บ ส่วนแบบนี้นะครับอย่างนี้จะเป็นอีเห็นได้ไหมเนี่ยอีเห็นก็กินมะเดื่อ ชอบกินมะเดื่อนะครับตั้งแต่ตอนแรก
มาสักทีสิเว้ย
มาต้นนี้ส่วนงูก็มาดักรอกินเองเราก็มีโอกาสที่จะ
ช้า
พวกงูพวกนี้ ก็น่าคิดว่าจะเป็น ครับงั้นเดี๋ยวลุงน้อมลอง
โอเค มาแล้ว เข้าไปเล่นเลย อันนี้เราก็มา เล่นอยู่ในภาค 1.0.6 พี่ผมแนะนำมาให้เล่น แน่ โอเค เราจะเข้าไปเล่นกัน เล่นได้ทั้งสองเซิร์ฟ ผมจะเล่นเซิร์ฟ2น่าจะสนุก พวกผมเคยเล่นแล้วสนุก
โอ้งูหลามตัวเบ้อเร่อเลย
โอเค
ครับนี่ก็คือท่าที่เขาก็พร้อมจะโจมตีเหมือนกันนะครับ
โอเค เข้ามาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค ไปทางนู้น ดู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 เดี๋ยวหาเซิร์ฟเล่น โอ้ย ช้าสักนิดนึง
งูหลามนะครับเป็นงูที่แม้จะไม่ค่อยก้าวร้าวนะครับแต่คุณก็ประมาทไม่ได้นะ
ถ้าเราเข้าไปใกล้ นี่ไงมีเซิร์ฟว่าง เข้าไปเลย ปึ๊บ โอเคเข้ามาละ
ใหญ่เหมือนกันไม่รู้ไม้ผมจะกดไหวหรือเปล่า
สีอะไรเนี่ย เฮ้ย ผมมีสีอะไรอ่ะ เป็น สีอะไรก็ไม่ปิงเรียน ตึง กระโดดไม่ได้
งูหลามนะครับ
ช่างเถอะแล้วก็ขึ้นข้างบน
งูหลามจะต่างจากงูเหลือมที่เราปล่อยเมื่อวานนี้
ติด 4 3
ตรงไหนนะครับ
2เวลาจะบอกอยู่ข้างล่างนะครับ
ต่างจากงูเหลือมตรง
โอเคเข้ามาแล้ว
ลักษณะนะครับลักษณะของหัว
โอ้
งูเหลือมจะมีขีดเป็นเส้นตรง
เพื่อนชั่ว
นะครับ แค่ขีดเดียวเป็นขีดเป็นเส้นเล็กๆส่วนงูหลามนะครับอย่างที่คุณเห็นก็คือจะเป็นหูลูกศร
โอเคมาอยู่สีเขียว
แบบนี้นะครับตาของงูหลามนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลดำนะครับส่วนงูเหลือมนะครับจะเป็นสีออกส้มแดง
ให้ขอบ้าง
ลายตรงลำตัวนะครับก็
โอเคได้ข้อนี้อ่ะก็ดี
จะเป็นในลักษณะที่ไม่เป็นระเบียบแล้วถ้าเกิดว่าเรามองดีๆนะครับก็จะเป็นลักษณะ
มาได้ไง
เป็นแถวเป็นแถวอย่างนี้ส่วนงูเหลือมนะครับ
โอเคมีอันนี้อยู่3
ลายก็จะเป็น ลักษณะแบบ
เอามา เอามา
เหลือมจะมีจุดขาวจุดเป็นมาร์คที่สำคัญนะครับที่เราสามารถแบ่งแยกชนิดได้
ดู ดูดูดู
เรื่องสีสันนะครับคนชอบคิดว่างูเหลือมงูหลามนะครับจำแนกโดยดูที่สีถ้าเกิดสีเข้มจะเป็นงูหลามถ้าเป็นสีอ่อนจะเป็นงูเหลือม แต่ งูหลามบางตัวก็สีอ่อน
ดู ดูดูดูโอเคแลกของ
ตัวมีความแปรผันในสีขนาด
แลกแลกแลกเร็ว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 รีบแลกรีบแลก
นะครับขาวหรือขาวได้เลยนะฮะ
รีบเลยอ่ะเร็ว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 
งูเหล่านี้นะครับจะเป็นงูที่
เอาบล็อกมาก่อน
เวลาที่จะล่าเหยื่อนะครับ
เอามาเอามาเอามา
จะมีการลูบล้อนะครับ
โอเคกดนี่โอเคโอเคโอเค
และเมื่อเหยื่อมาถึงนะครับก็จะทำการฉกอย่างรวดเร็ว
ทับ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  ช่าง
แล้วใช้ลำตัวนะครับ ลากตัวไป
อันดับแรกที่เราจะต้องทำ อุดเตียง
คนนะครับจะ
ผมจะชอบมากที่สุดเลย
ชอบนำงูหลามมาเลี้ยง เพราะว่าเป็นงูที่
อ๋อ ดีใจด้วย
สามารถเลี้ยงให้
แม่งอุดมาให้แล้ว
เชื่องได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณเลี้ยงธรรมชาติเนี้ยคุณไปจับกัดพังหมดเลย
ก็ต้องอุดอีก
เราจะลองวัด
วิธีง่ายเลยที่สุดเลยนะ
ดูเลยนะครับว่า ที่ตรงนี้จะยาวแค่ไหน
ซื้อ
การที่ไปดึงคอเขาแล้ว
เอาเก็บตังค์ซื้อคิกแอค
เหยียบดึงให้เขาเหยียดตรงเนี่ย จะทำให้ข้อต่อ
แล้วก็ไปทุบเตียงให้ได้
บริเวณคอมีปัญหานะครับ
แค่นั้น
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีแบบ
ของกากมา
ตามใจเขานะครับอยากจะขดยังไงขดไป
ซื้ออาหารดีกว่า
วิธีการวัดนะครับเราก็จะใช้ตามแนว
ซื้ออาหารให้ลบน้อย
นะครับไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย
นี่
ตรงไหนเป็นช่วงโค้งนะครับเราก็จะไล่โค้งไป
มาแล้ว อาหาร
แน่นอนความยาวอาจจะไม่ 100% เต็มนะครับแล้วก็
ซื้อเค้กมาซื้อไม่ได้ ถ้าซื้อเค้กมาก็ ไม่มีวันหมด สุดยอด นี่ ไม่ได้มาเลย
โอเคครับเราก็ได้ความเขานะครับเราได้ความรู้ของเขาได้ข้อมูลของเขาแล้วเราก็จะปล่อยเขาตามเดิมแล้วกัน
ไม่ อะไม่ได้เลย ดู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  ดูเอ้าไม่ได้ ก็ได้มา ดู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 วิวดู ดึงดูดึงดูดู ดูดู เร็วขอหน่อย เร็ว ขอหน่อยขอเล็กหน่อย โอเคเอามาปึ๊บโอเค ได้ละหนึ่งอัน เล็กน้อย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  ตรงแทบมันจะให้เราหลบละช่างเถอะ โอเคเฮ้ยบังอีกแล้ว โอเคไหนคิดอะไรมา
ตอนนี้ผมอยู่ในช่วง
ไว้ต้องใช้เหล็กสองอัน
ผ่านฐานเขาแล้วผมก็ไม่ทำการคุกคามเขานะครับ เขาก็เลยพยายามที่จะหนีผมนะฮะ
เฮ้ยเล็ก เล็กดู ดูดู
การยืนยันอีกอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้ไม่ต้องการทำอันตรายมนุษย์นะครับ
ดูสองอันแล้ว ดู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 
เขากลัวเราด้วย
มาดิ คิดแอคหน่อย จะทุบมันให้ได้เลย ไว้กระเถน แล้วไอ้พวกนี้ มึงไม่สร้างบล็อกวะ ห่วย บล็อกเอามาเอามา เอามา เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด โอเค ไปบุกเลย อย่าให้รู้นะฐานว่าฐานมันอยู่ไหน ไปให้ได้เลย โอเค กดย่อไว้แล้วก็ไปเลย ตุ๊ อ้าย อะไรวะเนี่ย มันไม่ยุติธรรมเลย อะไร ไม่ยุติธรรมเลย ทำไมทำกันแบบนี้ อุตส่าห์ต้องหาเหล็กใหม่เลย เฮ้ยน่าเบื่อ เล็กเล็กเล็ก เล็ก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 ขอเหล็กหน่อยขอเหล็กหน่อยขอเหล็กเล็ก ขอเหล็กหน่อย เล็กขอเหล็กสักหน่อย
อันตรายนะครับ
เหล็กเหล็กเหล็กขอเหล็กหน่อยเร็วเร็วเร็วขอเหล็กหน่อย
คือ
ช่างแม่งแมวก็แมววะ
งูที่เราเห็นตรงนี้ครับก็เป็นงูเหลือม
โอ้ยโกยข้าวกินข้าวไม่สุกบอก
ทำให้ผมตกน้ำแล้วก็
ข้าวดิบบอก
เมื่อเราอยู่ในน้ำนะครับกับงูเหลือม
ทำไมโกยอะไรอะไรจ้ะ
ตอนแรกบล็อกก่อน
มันเกิดอันตรายและผมคงจะทำให้ทันทีแล้ว
แลกบล็อก แลกบล็อก เอามาเอามาเอามา
งูเหลือมเป็นงูที่มีขนาดยาวมากที่สุดในโลกนะครับ
โอเค
สถิติโลกอยู่ที่ 10 เมตรนะครับซึ่งเป็นงูเหลือมที่
เหล็ก
ถูกพบในมาเลเซีย
เหล็กเหล็ก
งูเหลือมเนี่ยนะครับ
ช่างแม่งเล่นให้จบตาเนี่ย
มีพลังกล้ามเนื้อแข็งแรงที่สุดแข็งแรงกว่าอนาคอนด้าอีกนะครับแต่เส้นผ่าศูนย์กลางของลำตัวเขาจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับงูเหลือมนะครับจะเป็นงูที่ค่อนข้าง
เร็วเร็วเร็วนายไป เรามีบล็อกให้นายด้วย ต่อไปสิต่อไปเลย
รักสงบนิดนึง
กลัวแป๊กอะไรเราไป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 
ตอนแรกที่เรามาเขาพยายามจะหนีเราพยายามที่จะลงไปในน้ำลึก งูตัวนี้นะครับผมคาดคะเนว่าต้องมีความยาวมากกว่า
มันกลัวอะไรของมัน
4 เมตรนั่นบอกถึงอะไร บอกถึงความสมบูรณ์ของผืนป่านะครับคุณลองดูครับงูเหลือมนะครับถ้าไซส์ประมาณนี้กินได้ตั้งแต่เก้งนะครับ หมูป่านะครับ คือสามารถกินอะไรได้หลากหลายพอสมควรเลยนะครับ เราต้องขออนุญาต จับเขาเพื่อการศึกษา
เอาค้างค้าง
ตอนนี้ผมก็คิดว่าเราก็สูง
เอาเกมค้าง
พอสมควร ก็ถึงเวลาที่จะปล่อยนะครับ
เด้งออกจากเซิร์ฟ งั้นก็วันนี้
กับ
ง่ายๆเลย
ที่ของเขา
จบคลิ
ตัวนี้ก็น่าจะลอกคราบแล้วนะครับแล้วก็
ปเพียงเท่านี้งั้นก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ